สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Talay Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำลาบทอดกันนะคะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ของที่ มีอันนี้คือ
หอมแด
หอมแดงนะคะส่วนนี้คือมะนาวแล้วก็
งผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งแล้วก็เป็นหมูนะคะกับ
แล้วก็
เป็นผงของเราขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็
อันนี้แป้งทอดกรอบ
เป็น ผงนี้ไปเลยนะคะ
ป่วย เทแบบกระจายกระจายนิดนึง
พอแล้ว
พอไหมป๋า
พอ
พอ
แล้วค่อยมาคลุกอีกที
โรยผงเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเรา
ไม่ต้องหมดนะคะ เหลือไว้หน่อย
ก็บีบมะนาวลงไปเลยนะคะ บีบหมดไหม
เหลือไว้ประมาณนี้ อ่ะ บีบหมดเลย หนึ่งลูก
เดี๋ยวก่อนนะ
จะช่วยบีบ
มันไม่ตรงกันเลย
ไม่เป็นไร
นะคะ
จะได้เปรี้ยวๆ
จูจ๊าด
จูจี๊ด
บีบมาใส่เลยนะคะลูก เสร็จแล้วเราก็จะเท ต้นหอมกับผักชีฝรั่งลงไปเลยนะคะ
ต้นหอมกับผักชีฝรั่ง หอมแดง
หอมแดงที่ไปหมดเลยไม่คล่อง
โอเค ต่อไปเราก็จะคลุก ใช้มือเลย จะได้ถนัดถนัด เราล้างมือสะอาดแล้วนะคะ คลุกเลยค่ะ
สองมือเลย
มันเย็นๆนะแม่ ก็จะเทผงแป้งโกกิลงไปนะคะ
นิดนึง
โอเคค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเรา
คลุกต่อ
คลุกต่อคลุกต่อ
จะได้เพิ่มความกรอบนิดนึง
เราจะมาปั้นกันนะคะ ปั้นให้มันเป็นอย่างนี้เลย ปั้นให้มันเป็นลูกวงกลมนะคะ
พอแล้ว
แล้วก็เอาใส่หม้อทอดลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ คือไปเอาไหน
ใหญ่
กะเอาอยู่ แต่
ตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้า
หม้อทอด
หม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะ วางไม่ถึงค่ะ เอาวางถึงค่ะ
ชึบ
โอเค
โอเค เราก็จะ
เดี๋ยวหนูเช็ดมือก่อน
200 องศา แล้วก็ 20 นาที
แม่ปรับเองเลย ไม่ปรับ
โอเคค่ะ
แต่ก็รอนะคะ บ๊ายบาย ร้อนนะร้อน ลาบทอดของ Talay ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Talay Channel ด้วยนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ